ปฏิบัติการลูกผู้ชายชุดล่าพระกาฬ ตอนผลาญพระยม บทที่ 82 จากบทประพันธ์ของพนมเทียน สแน็คบาร์ลาเวียงรสในเวลากลางวันไม่มีอะไรผิดแปลกในสายตาภายนอกที่พลุกพล่านในย่านเมืองจำลองของคนอเมริกันแห่งนั้นหลายคนเข้ามาหาความสำราญจากรถอาหารว่างราคาแพงแต่หลายคนก็กลับออกไปหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันไปบริกรทุกคนปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ ในห้องลับชั้นบนของสแน็คบาร์แห่งนี้อันเป็นสถานที่ที่มิดชิดและปลอดภัยที่สุดในการพบปะหารือระหว่างมือดีของฝ่ายสืบราชการลับโดยเฉพาะ คมสรคุป ฤทธีนฤบาลและสายลับรหัส 111 แห่งหน่วยสิงห์ดำรวมกลุ่มกันอยู่พร้อมหน้าอีกครั้งหนึ่งในห้องนั้นเบื้องหน้าของคนทั้งสามเป็นเหล้าและอาหารว่างแต่ดูเหมือนจะถูกปล่อยทิ้งไว้โดยไม่มีใครแยแสเท่าใดนักแต่ละคนพะวงอยู่กับปัญหาเฉพาะหน้าที่ปรึกษากันเครียดอยู่เป็นเวลานับชั่วโมงแล้ว ภายหลังจากที่ได้ร่วมผจญกับเหตุการณ์สยองราวกับเกิดสงครามกลางเมืองเมื่อคืนที่แล้วมาสมองและจิตใจของกงจักรกมลาศเต็มไปด้วยความวิตกกังวลอย่างบอกไม่ถูกเขาไม่สามารถที่จะตามรอยกิ่งกนกสุรการได้เลย ร่องรอยที่เห็นอยู่ชัดๆด้านหลังบ้านไม่อยากจะปักใจเชื่อว่านั่นเป็นสาเหตุของการสูญหายของหญิงสาว นอกจากนี้แล้วเจ้านิดพรหมสอนหนึ่งในบรรดาวายร้ายที่ร่วมปฏิบัติงานคราวนี้ซึ่งเขายิงคว่ำไปคามือก็หาไม่พบแม้แต่ซาก เขาผละออกมาจากสถานที่เกิดเหตุนั้นหลังจากที่กำลังปราบปรามเพิ่มเติมมาถึงเพียงไม่นานและเมื่อได้ลังเลอยู่ครู่ใหญ่แล้วก็ตัดสินใจที่จะพบคมสรคุปเป็นอันดับแรก เพราะรู้อยู่ล่วงหน้าแล้วว่าในการปฏิบัติงานขัดขวางต่อต้านคราวนี้ยอดสหายผู้นั้นได้เข้าร่วมมืออยู่ในสถานการณ์เดียวกันเป็นหน้าฉากภายนอกด้วย เสียเวลาติดต่อเพียงเล็กน้อยแต่ด้วยกลไกอันฉับไวของกองการจารกรรมเขาก็สามารถติดต่อกับสถานีกลางได้สำเร็จ จากนั้นก็ดิ่งตรงเข้ารังเดิมจัดการลอกคราบมนสุริยะออกสวมคราบใหม่ในฉากนักธุรกิจพื้นๆสามัญทั่วไปแบบเดียวที่เคยใช้สมัยที่ไปร่วมสังเกตการในการแก้ไขกำไรมฤตยูให้แก่คมสรคุปมาแล้ว ซึ่งเป็นคราบที่เหมาะสมกับสิ่งแวดล้อมอย่างที่สุดโดยปราศจากสายตาใดจะสงสัย จากนั้นก็เลี้ยวตรงมายังสแน็คบาร์ลาเวียงรส อีกไม่นานจากนั้นเขาก็ได้พบกับคมตามที่ต้องการแต่หัวหน้าหน่วยสิงห์ดำไม่ได้มาแต่ลำพังคนเดียวหากมีอดีตเจ้าสลัดฤทธีนฤบาลพ่วงท้ายมาด้วยซึ่งเป็นสิ่งที่เขานึกไม่ถึงมาก่อน ทั้งสามแลกเปลี่ยนเหตุการณ์ที่ต่างประสบกันมาแต่ละคนแตกต่างกันไปพร้อมทั้งหารือใคร่ครวญกันอย่างหนัก สำหรับนิดพรหมสอนน่ะแกอย่าไปพะวงถึงมันอยู่เลยนาวาโทแห่งราชนาวีเอ่ยเสียงห้าว ฉันรู้มาชัดแล้วว่าเวลานี้เจ้านิดหลบซ่อมอยู่ที่อู่ไพศาลยนต์เอกมัยนั่นแหละมันไม่ได้ตรงไปที่นั่นทันทีหลังจากที่ออกจากบ้านกิ่งกนกในตอนแรกประมาณ2 ยามมีคนเห็นมันแวะหลบเข้าไปที่บ้านเศรษฐศิริก่อนต่อจากนั้นอีกประมาณชั่วโมงมันก็ไปเอกมัยซึ่งก็ควรจะเป็นอย่างนั้นเพราะที่อู่ไพศาลยนต์เนี่ยตามลักษณะที่แกบอกมันก็จะต้องเป็นสถานีสั่งการแห่งหนึ่งของจางซูเหลียงเวลานี้คนของฉันกำลังจับตาอยู่แล้ว กงจักรพยักหน้าอย่างเข้าใจเหลือบมองอดีตเจ้าสลัดอย่างศรัทธาเลื่อมใส แม้ว่ายอดสหายผู้นี้จะไม่ได้เข้าไปร่วมในเหตุการณ์ละเลงเลือดเมื่อคืนนี้โดยตรงแต่ก็เป็นของแน่นอนเหลือเกินว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่มีวันหลุดรอดพ้นไปจากความรอบรู้ประหนึ่งหูผีจมูกมดของหมอไปได้ เป็นอยู่อย่างไรก็เป็นไปเช่นนั้นไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ฤทธีย่อมจะต้องไปสืบเสาะหาข่าวมาป้อนให้เขาได้อย่างรวดเร็วทันเวลาทุกคราวที่ต้องการ ฉันยังวิตกอยู่ก็แต่เรื่องกิ่งกนกนี่แหละ คมเอ่ยขึ้นเหมือนรำพึง เวลามันไม่ห่างกันเลยหลังจากที่พ่อเขาหล่อนหายไปจากบ้านตามที่แกสันนิษฐานมาในตอนแรกก็พอจะจับเขาได้ว่าเวลานี้กิ่งกนกน่าจะต้องตกอยู่ในกำมือของจางซูเหลียงเหมือนกับด็อกเตอร์กรันไม่มีปัญหาและมันก็จะเป็นผลมาจากอินทรีอัปรีตัวนั้นแหละ ฉันนึกมาก่อนแล้วแต่คิดไม่ถึงเลยว่ามันจะเร็วแบบนี้ อดีตผู้บังคับกองพันพลร่มกล่าวเสียงแหบ ทั้งที่ฉันเองก็พยายามป้องกันอย่างดีที่สุดแต่ที่มันเอาไปได้ก็ไม่ใช่อะไรอื่นหรอก เขาชะงักคำพูดเพียงแค่นั้นกรามถูกบดเข้าหากันจนโนน ไอ้หุ่นมหาปลาไหลตัวนั้นนั่นเอง คมเสริมขึ้นแผ่วเบาอย่างเข้าใจและเห็นใจ อย่าว่าแต่แกเลยฉันทรงพลและตำรวจทุกคนก็นึกไม่ถึงว่ามันจะมาไม้เนี้ยฉากแรกมันก็เล่นงานเอารถฉลามที่วิ่งนำมาก่อนเคเก้ลงไปในคูด้วยการใช้รถบรรทุก10 ล้อพุ่งเข้าชนชิบหายไปทั้งรถทั้งคนเท่านั้นนึกว่าจะไม่มีอะไรอีกแต่ที่ไหนได้ยิ่งกว่าที่ฉันคาดหมายจางเคยบอกฉันจริงว่าถึงเวลาปฏิบัติงานเต็มสภาพของหุ่นอัปรีนั่นเมื่อไหร่มันจะมีปืนแสงคอสมิกเป็นอาวุธแต่ฉันก็เพิ่งประจักษ์อภินิหารของปืนนั่นกับตาชัดๆอีตอนนี้เองอย่าโทษตัวแกเลยกงจากทุกๆคนก็ไม่ได้คาดเรื่องนี้มาก่อนแม้แต่ฉันเองซึ่งน่าจะรู้ดีกว่าเพื่อนแต่ก็ไม่ได้เฉลียวใจคิด ฉันพอจะเดาความมุ่งหมายของจางได้ กงจักพึมพำเบาๆมือที่กำแก้วบรันดีสั่นเล็กน้อย การที่จางเอาตัวกิ่งกนกไปไม่มีอะไรมากไปกว่าจะสอบให้ได้ความจริงเกี่ยวกับทิศทางของมนและจางจะต้องสืบรู้ว่ามนจริงนะรักใคร่ชอบพอกับกิ่งกนกมาก่อนการที่ยึดตัวกิ่งกนกไว้อาจจะใช้เป็นเหยื่อล่อมนก็ได้แต่ฉันยังเสียวสันหลังอยู่นะ อะไรเหรอ เพื่อนทั้งสองร้องออกมาพร้อมกัน ฉันไม่แน่ใจว่าถ้าจางเอาตัวกิ่งกนกไปได้จริงอย่างที่เราคาดการณ์กันอยู่เนี่ยจางจะรีดกิ่งกนกแบบไหนเพราะกิ่งกนกก็รู้อยู่แล้วว่าเวลาเนี้ยมนตัวจริงน่ะตายโหงไปแล้วใครคนหนึ่งตาหากล่ะที่สวมคราบมนเข้ามาแทนถ้าจางรีดกิ่งออกไปได้ถึงขนาดนี้มันก็น่าจะยุ่งในตอนต่อไปทีเดียวละ แต่กิ่งกนกก็ไม่รู้ว่าไอ้ใครคนหนึ่งที่แกว่าน่ะแท้จริงมันคือใครไม่ใช่เหรอ ฤทธีนฤบาลผู้รอบคอบร้องขัดมา ตามที่แกพูดมานี่มันก็น่าคิดเหมือนกันกงจากถ้าหล่อนจะถูกจางรีดจริงๆแล้วก็ฉันว่าอย่างดีที่สุดที่จางจะรู้ก็เพียงว่ามนสุริยะน่ะคือจักรมเหสวนเบของมันนั่นเองถ้าจะมีเรื่องยุ่งอย่างที่ว่าก็ตอนที่แกจะใช้คราบเสือปล้นตบตามันไม่ได้อีกต่อไปเท่านั้นและแกก็จะต้องระวังตัวให้หนักยิ่งกว่าเดิมอีกร้อยพันร้อยเท่าทีเดียวแต่ฉันก็รู้มาว่าแม่ยอดหญิงกิ่งกนกของแกนี่นะหล่อนก็ใจเด็ดเกินผู้หญิงอยู่เหมือนกันไม่ใช่เหรอ ฉันก็ภาวนาอยู่อย่างนั้นแหละ เป็นคำตอบจากกงจักรเพียงเท่านั้นแล้วต่างก็เงียบกันไปชั่วขณะคมขยับกายเล็กน้อยแล้วเอ่ยช้าๆอย่างใคร่ครวญ ถ้าเราจะพยายามมองในแง่ดีไว้ก่อนฉันก็คิดว่าเรื่องที่เราหารือกันเนี่ยคงจะไม่เกิดขึ้นหรอกเพราะความมุ่งหมายของจางก็เป็นอย่างที่แกคาดคะเนไว้แล้วคือพยายามที่จะบีบหาทางเอาตัวมนผู้ซึ่งหมอถือว่าเป็นเป้าหมายสำคัญอันดับหนึ่งมาให้ได้เท่านั้นหมอคงจะไม่สงสัยว่ามนสุริยะน่ะแท้จริงก็คือจักรมเหสวนเพราะดูตามเหตุผลก็ไม่น่าจะมีอะไรทำให้จางเฉลียวคิดไปถึงขนาดนั้นการตายของมนเป็นเรื่องที่รู้กันเฉพาะทางฝ่ายเราและเป็นความลับอย่างซื่อสุดแม้แต่ในวงการเดียวกันบางคนก็ยังไม่รู้ เมื่อเห็นสหายทั้งสองทำท่าจะเอ่ยอะไรออกมาคมก็โบกมือเสียก่อนยิ้มเยือกเย็นแล้วกล่าวต่อไปว่า นอกจากนี้เมื่อคราวฉันก็เหมือนกันมรกตเคยตั้งข้อสังเกตไว้กับแกแล้วไม่ใช่เหรอฤทธิ์ว่า ฉันอาจจะถูกฉีดสโคพอลามีนซึ่งความจริงแล้วจางก็ไม่ได้รีดฉันไปถึงขนาดนั้นหรอกและคราวนี้ลองสมมติว่ากิ่งกนกจะถูกฉีดสโคพอลามีนหรือโซเดียมอะมีตันจริงแต่สารสกัดชนิดนี้ไม่ใช่ว่าเมื่อฉีดใครเข้าไปปุ๊บผู้ถูกฉีดจะเล่าอะไรเพ้อเจ้อออกมาเหมือนนกแก้วนกขุนทองหรือเปล่าอยากจะรู้อะไรก็ต้องถามนำซะก่อนถึงจะตอบออกมาได้ตามที่รู้เห็นมาการที่จางไม่ได้คิดที่จะใช้สโพคอลามีนกับฉันอาจจะเป็นเพราะหมอยิ่งใหญ่ในเกียรติภูมิวัดทรงปัญญาล้ำลึกไม่มีใครเทียบได้หรือไม่ก็เชื่อใจในอำนาจของเขาว่าคงจะไม่มีใครกล้าเล่นตลกเมื่อเผชิญหน้ากับเขากระมังเป็นไงพอฟังได้มะตามที่ฉันว่ามานี่ ทั้งสองคนเงียบไปจากคำพูดที่เต็มไปด้วยเหตุผลของหัวหน้าหน่วยจารกรรมแต่ก่อนที่ใครจะเอ่ยอะไรออกมาอีกหลอดไฟสีแดงบนเครื่องเรียกภายในก็สว่างวูบขึ้นเป็นจังหวะ คมเหลือบตามองเพื่อนทั้งสองนิดนึงแล้วกดปุ่มสวิตช์เครื่องรับ มีอะไรเขากรอกคำถามลงไปสั้นๆ หมวดธงชัยขอพบผู้พันครับหัวหน้า เสียงจากอีกฝ่ายก้องมาเร็วเปรือผิดสังเกต บอกว่ามีธุระสำคัญและด่วนที่สุด เข้ามาได้คมสับสวิตช์ดังเดิมแล้วหันขวับมาทางผู้ที่ถูกกล่าวขวัญถึงกงจักรขมวดคิ้วเข้าหากันเปลี่ยนอิริยาบถเป็นนั่งตัวตรงแต่หูผึ่งขึ้นมาทันทีพอสบตากับคมก็ส่ายหน้าเดาไม่ถูกว่าธงชัยมีธุระสำคัญอะไรกับเขาในเวลานี้ ครู่ใหญ่ต่อจากนั้นสายลับมือดีในคราบของโชเฟอร์แท็กซี่ก็ปรากฏตัวขึ้นที่หน้าประตูลับแล้วปราดเข้ามาหากงจักรก่อนผู้อื่นท่าทีของธงชัยตื่นเต้นลุกลี้ลุกลนอย่างไรพิกลส่งกระดาษแผ่นหนึ่งให้เขารีบคลี่ออกอ่านอย่างรวดเร็วแล้วก็ชะงักงันไป อะไรกันวะเนี่ย เขาร้องออกมาอย่างงุนงงแล้วก็โยนกระดาษแผ่นนั้นลงบนโต๊ะตรงหน้า ฤทธีไวกว่าตะครุบไปได้ก่อนพอรู้ข้อความก็ผิวปากหวือส่งมาให้คมเป็นลำดับต่อไปแล้วหัวหน้าหน่วยจารกรรมก็นั่งกระพริบตาปริบๆงงไม่แพ้สหายทั้งสอง แกเอามาจากไหน อดีตผู้บังคับกองพันพลร่มกล่าวขรึมๆราวสัก5 โมงเช้าเห็นจะได้ครับผมซุ่มสังเกตการอยู่ที่พัดพงเยื้องคลับซานอันโตนิโอหาข่าวเพิ่มเติมตามที่ผู้การสั่งไว้ ธงชัยรายงานชัดถ้อยชัดคำแต่ยังไม่คลายความตื่นเต้นในกระแสเสียง รออยู่ที่นั่นสักพักก็พอดีโจเซฟินโผล่ออกมาทางไหนไม่ทราบหล่อนตรงมาหาที่รถผมเหมือนคนที่จะโดยสารแท็กซี่ทั่วๆไปแล้วว่าจ้างผมให้ไปส่งที่ตอกจันพอรถจอดก็ส่งเงินให้โน้ตแผ่นนี้ซุกอยู่ในธนบัตรที่หล่อนส่งมาให้นั่นแหละครับ หล่อนพูดอะไรก็แกหรือเปล่าเปล่าเลยครับ เมื่อส่งหล่อนที่ตอกจันแล้วแกถามหล่อนไปหรือเปล่าสังเกตเห็นไหมว่าทิศทางของหล่อนไปทางไหนผมไม่กล้าตามไปครับเพราะเกินฝ่าที่ได้รับคำสั่งและไม่รู้ว่าหล่อนจะมีอะไรซ่อนอยู่จู่ๆหล่อนก็โผล่ตัวมาเหมือนผีและดิ่งตรงมายังผมเลยทีเดียวส่วนในตรอกนั้นแคบเกินกว่าที่จะตามไปครับมันแคบจริงแต่ไม่มีมุมที่จะกำบังได้เลยอีกอย่างหนึ่งถ้าผมตามไปหล่อนจะต้องเห็นและก็สงสัยแน่ตอนแรกผมก็ไม่ได้นึกถึงเรื่องโน้ตนี่หรอกครับแต่นึกเอะใจว่าทำไมหล่อนถึงพับธนบัตรแบบนั้นพอคลี่ออกดูรู้เรื่องก็รีบมารายงานผู้พันนี่แหละผมรู้ว่าผู้พันอยู่ที่นี่เพราะทางศูนย์บังคับการบอก หัวหน้าหน่วยสิงห์ดำหยิบกระดาษแผ่นนั้นขึ้นมามองอีกแล้วอ่านออกมาดังๆบอกจักให้ไปพบที่โคโรลาโดสปริงคืนนี้เวลา5 ทุ่มตรงมีข่าวเกี่ยวกับกิ่งกนก เป็นข้อความห้วนสั้นเท่านั้นเองแต่ก็ได้ความพอชัดเจนเท่าที่ผู้เขียนโน้ตแผ่นนี้จะใช้เวลาจำกัดส่งข่าวมาให้ได้ กงจักหน้าเครียดใช้สมองอย่างหนักหน่วงพฤติการของโจเซฟฟินในครั้งนี้ออกจากพิสดารไปกว่าปกติแล้วนี่ย่อมแสดงว่าบัดนี้หล่อนทราบได้แน่ชัดแล้วว่าชัยจันกระโทกโชเฟอร์แท็กซี่นั้นที่แท้แล้วก็คือส่วนหนึ่งของสืบราชการลับและมีความสัมพันธ์ติดต่ออยู่กับเขาตลอดเวลาการเจาะจงโดยสารรถของธงชัยย่อมเป็นประจักษ์ชัดถึงเหตุการณ์ทั้งหมดอยู่แล้วจะเกิดความละหลวมบกพร่องในการปฏิบัติงานของฝ่ายเขาหรือหล่อนจะสามารถล่วงรู้มาได้เองเป็นสิ่งที่คาดไม่ถูก ความจริงเขาเองก็รู้ตัวอยู่เสมอว่านับตั้งแต่เริ่มเข้ามาเกี่ยวพันกับหล่อนใกล้ชิดและผูกพันแน่นหนาขึ้นเป็นลำดับเขากลับตกอยู่ในภาวะเป็นรองหล่อนอยู่ตลอดเวลาครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันยิ่งนานวันไปดูเหมือนหล่อนจะล่วงรู้ทิศทางของเขามากยิ่งขึ้นตามลำดับเวลาส่วนตัวเขาเองเล่าไม่มีโอกาสเช่นว่านี้เลย แกจะเอายังไง ฤทธีร้องถามมาพลางรินบรั่นดีออกแจกจ่ายส่งให้สายลับมือดีแก้วหนึ่ง กงจักรก็ตัดสินใจในวินาทีนั้น ฉันจะไปตามที่หล่อนนัดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามการส่งข่าวของโจคราวนี้แสดงว่าหล่อนจะต้องรู้เรื่องราวเกี่ยวกับกิ่งกนกซึ่งมันก็ควรจะต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วหล่อนอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมให้อีกก็ได้พิจารณาดูจากเวลาที่หล่อนนัดหมายยังเหลืออีกตั้งหลายชั่วโมงถ้าเป็นกรณีด่วนที่จะต้องแก้ไขหรือจัดการฉับพลันหล่อนคงจะไม่ถ่วงเวลาจนถึง5 ทุ่มหรอกแต่ก็นั่นแหละฉันคิดว่าคงจะไม่มีอะไรเสี่ยงนักหรอกสำหรับรายการนี้โจคงจะไม่มีกับหรือกลอะไรไว้ขอเล่นงานฉันลักษณะท่าทีของหล่อนก็พอจะอ่านออกอยู่บ้าง ถ้าเป็นกับกลที่เกิดขึ้นโดยหล่อนถูกบังคับล่ะอะไรจะเกิดขึ้น อดีตเจ้าสลัดถามมาอีกอย่างคนไม่ประมาทต่อเหตุการณ์แต่น้ำเสียงไม่จริงจังเท่าไหร่นักยกแก้วเหล้าขึ้นดื่มรวดเดียวหมด ฉันก็จะทำไปตามแผนเดิมนั่นแหละจะเกิดอะไรขึ้นในคราวนี้ก็ให้มันรู้ไป แกจะไปแบบไหนตามแบบที่เคยนั่นแหละคนเดียวถ้าแกต้องการอย่างนั้นก็ตามใจฉันจะตัดการให้แกเอง คมกล่าวเร็วปรือแล้วก้าวพรวดไปที่โต๊ะเล็กมุมห้องคว้าหูโทรศัพท์ขึ้นหมุนหน้าปัดเวิดเวิดครั้นแล้วก็กรอกคำสั่งพูดสั่งการไปอย่างรวดเร็วครู่ใหญ่ก็วางหูหันมายิ้มให้แก่สหายทั้งสองพูดขึ้นเรียบๆว่าที่โคโลราโดสปริงที่แกจะไปคืนนี้ตั้งแต่3 ทุ่มเป็นต้นไปแล้วส่วนหนึ่งเป็นแขกบอย partner ตลอดทั้งคนขับแท็กซี่จะเป็นคนของสืบราชการลับทุกคนเคยเห็นหน้าทั้งแกและก็โจเซฟฟินมาทั้งนั้นพวกนั้นจะอยู่ในลักษณะให้ความคุ้มกันแกอย่างเต็มที่แกหรือโจเซฟฟินจะอยู่ตรงไหนก็ตามจะไม่พ้นสายตาของพวกนั้นไปได้และพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือได้ทุกกรณีถ้าที่นั่นเป็นกับหรือคนอย่างที่สงสัยเป็นไงพอไหวไหมแค่เนี้ย กงจักยิ้มเล็กน้อยในความรอบคอบของยอดสหายไม่ตอบว่ากระไรแต่พยักหน้าให้ครั้นแล้วก็ลุกขึ้นยืนพูดเสียงต่ำๆในลำคอเอาละ ฉันเห็นจะไปสักทีมาจมอยู่ที่นี่นานเกินพอแกจะจัดการยังไงก็เป็นเรื่องของแกเอง ขาดคำสายลับรหัส111ของหน่วยสิงห์ดำก็ก้าวเท้าออกไปจากห้องด้วยกิริยาปกติ คมหันมาทางฤทธีที่นั่งกัดริมฝีปากคิดอยู่โดยไม่พูดจาอะไร แกจะเอายังไงต่อไปสำหรับรายการนี้ฤทธิ์ มันก็น่าคิดเหมือนกันนะในระยะงานที่ติดพันกระชั้นชิดแบบนี้ นาวาโทแห่งราชนาวีครางออกมาแต่ฉันเชื่อมือกงจักรไอ้หมอนั่นมันบ้าระห่ำยิ่งกว่าแกกับฉันสองคนรวมกันซะอีกแต่ฉันคิดว่าหมอมีเหตุผลของหมอที่จะไปคนเดียวและก็ทำคนเดียวแต่ฉันก็จะไม่ปล่อยพ้นสายตาฉันไปได้หรอกและอีกอย่างหนึ่ง ฤทธีทำหน้าเคร่งยกข้อศอกพาดเข่าโน้มตัวเข้ามาใกล้ ไอ้ที่คลับนั่นน่ะฉันคิดว่ามันคงจะไม่เกิดอะไรขึ้นหรอกถ้ากงจักรจะพบโจเซฟินได้จริงจะพบในสายตาประเจิดประเจ้อภายนอกไม่ได้จะต้องมีสถานที่ลับที่จะส่งข่าวในเรื่องกิ่งกนกอาจจะเป็นที่นั่นหรือที่อื่นก็ได้นะฉันว่าแกหรือพวกแกน่ะเหนื่อยเปล่าที่จะคอยจับตามองมันคืนนี้ แต่ถึงยังไงฉันก็จำเป็นต้องทำบ้าเดาใจไอ้เสือนี่ไม่ออกเลยแฮะว่ามันจะเอายังไงฉันน่ะบอกตรงๆว่ายังเสียวเรื่องกิ่งกนกอยู่ไม่หายพอหายไปหยกหยกแล้วนี่ลูกสาวดันหายไปอีกคนอย่างเงี้ยไอ้หนวดยาวเพื่อนเราคนเนี้ยยิ่งนานไปดูเหมือนยิ่งถือไพ่มือเหนือกว่าเราทุกทีแล้วยังไม่รู้ว่าจะเกิดพฤติการชิบหายวายวอดอะไรขึ้นมาอีก ถึงเวลาแล้วรู้เองอย่างน้อยที่สุดฉันก็เชื่อว่ากงจักรคงจะให้ข่าวอะไรเพิ่มได้แน่ ฤทธีนฤบาลตอบได้เพียงแค่นั้นหันไปสั่งการอะไรกับธงชัยสองสามคำสายลับรับคำอย่างสงบแล้วออกจากห้องตามไปเป็นคนต่อไป โคโลราโดสปริงสถานเริงรมยามราตรีทางชานพระนครเริ่มอุ่นหนาฝาคั่งขึ้นเป็นลำดับตามเวลาที่ล่วงไปเบื้องหน้ารถยนต์จอดแน่นขนาดเป็นตับ ราตรีสโมสรแห่งนี้เพิ่งเปิดขึ้นในระยะเวลาไม่นานมานี้เองแต่โดยที่บริการดีและผู้จัดตั้งฉลาดพอที่จะลงทุนสั่งนักดนตรีและฟลอร์โชว์จากต่างประเทศด้วยราคาสูงลิบจึงทำให้เป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดใจผู้พิสมัยราตรีทั้งหลายให้เข้ามาร่วมในสถานที่แคบๆแห่งนี้แน่นขนาดเหมือนยัตนาน ที่โต๊ะเล็กเดี่ยวใกล้ประตูทางเข้าร่างตะคุ่มตะคุ่มร่างหนึ่งนั่งจมสงบอยู่ที่นั้นเป็นเวลากว่าครึ่งชั่วโมงมาแล้วบนฟลอร์ยังว่างเปล่ามีแต่ดนตรีบรรเลงอยู่แผ่วๆรอเวลาอีกประมาณไม่กี่นาทีก็จะถึงกำหนดนัดหมาย อากาศเย็นฉ่ำในห้องนั้นไม่สามารถจะทำลายความเร่าร้อนในจิตใจของเขาได้ ยังมืดไปหมดว่าในสถานที่ที่พลุกพล่านเช่นนี้เขาจะพบโจเซฟฟินได้อย่างไร เผาบุหรี่ติดต่อกันไปมวนแล้วมวนเล่า เวลาใกล้เข้ามาจะถึงกำหนดเข้าทุกที กงจักรพลิกข้อมือดูนาฬิกาบ่อยครั้งเริ่มรู้สึกกระวนกระวายตาเหลือบกวาดไปรอบด้าน แต่ละคนในสถานที่แห่งนี้ดูเหมือนจะสำเริงสำราญเฉพาะหน้ากันทั้งนั้นไม่มีใครที่จะสนใจแม้แต่น้อย บอยในเครื่องแบบถือถาดเปล่าเดินเฉียดเข้ามาเขาดีดนิ้วเรียกแล้วสั่งวิสกี้เป็นแก้วที่สามระหว่างที่รอคอยเหล้านั่นเองเขาก็ลุกผละหายเข้าไปในห้องน้ำ เมื่อจัดการกับตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กลับมาที่โต๊ะ อีก 2-3 ช่วงโต๊ะจะถึงโต๊ะของเขาก็ต้องชะงักกึกแล้วเบี่ยงกายเข้าหลบเสาคอนกรีตต้นหนึ่งอย่างระมัดระวังตาสว่างจ้าขึ้นด้วยความกังขาสัญชาตญาณแห่งการระแวงภัยทุกชนิดตื่นพร้อมเบียดร่างเข้าชิดมุมมืดกวาดสายตาสำรวจรอบตนเองอย่างระมัดระวัง โต๊ะของเขาบัดนี้มีใครมาถือสิทธิ์นั่งอยู่แล้วผมสีทองสยายเคลียไหล อยู่ในชุดราตรีสีมืดปักระยับไปด้วยดิ้นลักษณะของหล่อนกำลังอยู่ในภาวะปล่อยอารมณ์เต็มที่ไม่สนใจกับใครนอกจากวงดนตรีบนเวทีข้างหน้ามือหนึ่งถือแก้วมาตินี่อีกมือหนึ่งคีบบุหรี่ส่งควันกรุ่น อึดใจเต็มๆที่เขาพยายามเพ่งร่างในเงาสลัวนั้นถามตนเองว่าหล่อนจะเป็นยาหยีหรือโจเซฟฟินไปได้หรือไม่แต่แล้วก็เต็มไปด้วยปัญหาคลางแคลงสารพัดชนิดที่ไม่อาจจะตัดสินใจถูกเพราะสตรีที่เห็นในสายตาขนาดนี้ไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้เชื่อได้ว่าหล่อนคือแม่แว่นทิพย์ผู้ที่เขาปรารถนาจะได้พบเลยโจไม่ได้มีผมสีทองแม้ว่าใบหน้าและส่วนสัตว์เช่นที่เห็นอยู่นี้จะมองดูใกล้เคียงกันที่สุด จะว่าหล่อนเข้ามานั่งที่โต๊ะเขาเพราะความเข้าใจผิดโดยคิดว่าโต๊ะว่างก็ไม่มีเหตุผลที่จะให้คิดได้แก้วเหล้าของเขาที่ยังวางทนโท่อยู่ก็ดีบุหรี่และไลเตอร์ก็ดีบ่งชัดอยู่ว่าโต๊ะมีเจ้าของ มีอยู่สองอย่างเท่านั้นสำหรับปรากฏการณ์แบบนี้ถ้าไม่ดีก็ร้ายที่จะเป็นเรื่องบังเอิญนั้นย่อมเป็นไปไม่ได้ ใช้เวลาชั่งใจเพียงวิบตาเดียวจากมเหสวนก็สาวเท้าเดินย่องย่องตรงเข้าไปที่โต๊ะเดิมของเขาด้วยอาการเป็นปกติลากเก้าอี้ตัวตรงข้ามกับหล่อนมาหย่อนกายนั่งพร้อมกับร้องทักส่งเดชเหมือนคนที่คุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว ไฮเจเน่ ไฮแจ็ค หล่อนเลิกคิ้วยิ้มทักตอบอย่างสนิทสนมมาทันควันส่งเดชพอๆกันจากมึนงงไปหมดกำหนดสถานการณ์ไม่ถูก แต่เก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้มิดชิดภายใต้สีหน้าตายดำดินต่อไปเข้ารูปเข้ารอยทั้งที่เดาไม่ได้ว่ารูปรอยมันจะไปลงเอยเอาแบบไหน มาตินี่ของเธอหมดแล้วอีกสักแก้วดีไหม สาวผมทองผู้ลึกลับเบิกตาโตพยักหน้าก็ดีขอบใจที่รัก เขาดีดนิ้วเรียกพนักงานรับใช้มาสั่งมาตินี่และวิสกี้ของตนเองมาอีกอย่างละแก้วยิ้มกลั้นจ้องตาหล่อนเขม็งแล้วหยิบบุหรี่ขึ้นมาพอคว้าไลเตอร์หล่อนก็ตะครุบข้อมือเขาไว้กดบังคับให้เขาชะงักมืออยู่เพียงแค่นั้นตัวหล่อนเองชะโงกตัวข้ามโต๊ะยื่นริมฝีปากแดงสดที่คาบบุหรี่ติดไฟของตนเองไว้ส่งมาให้เป็นความหมายให้ต่อจากบุหรี่ของหล่อน จากจดปลายบุหรี่ของเขาเข้าไปชิดกลิ่นไอจากทรวงอกอันเบียดเบ่งอยู่ในเสื้อราตรีคอลึกแหลมซึ่งขณะนี้อยู่ห่างจากจมูกเขาเพียงฝ่ามือกรุ่นมาสัมผัสคานประสาทชวนให้เลือดร้อนชา เราควรจะเต้นรำก่อนที่เราจะมาถึงก็ควรจะเป็นอย่างนั้น หล่อนรีตาให้นิดนึงอย่างคนขี้เล่นแล้วลุกขึ้นและโดยไม่รู้ต้นสายปลายเหตุหรือคำนวณสิ่งใดได้เลยอึดใจหลังจากนั้นจากโอบร่างอวบอัดเต็มไปด้วยมังสาสัมผัสซ่านรันจวนใจไว้แนบแน่นเคลื่อนไหวอยู่กลางฟลอร์อันมืดสลัวหล่อนฮัมเพลงคลอดนตรีอย่างแสนสุขเบียดกายเข้ามาราวกับคู่รักกันมานานปีศีรษะพิงอยู่กับแผงอกกว้างใหญ่ มาทา เขาก้มลงกระซิบเรียกข้างหูตั้งชื่อใหม่ตาสีฟ้าเต็มไปด้วยปริศนาคู่นั้นปรือรี ทอม หล่อนก็ทายาทเปลี่ยนชื่อเขาโดยฉับพลันเหมือนกัน เธอเป็นแม่เทพธิดาสีทองที่สดใสเหลือเกินแต่บอกหน่อยได้มะเธอมาจากไหนสวรรค์หรือว่านรก บางทีอาจเป็นสวรรค์หรือบางทีก็อาจเป็นนรกมันสุดแล้วแต่เหตุการณ์ ทำยังไงถึงจะรู้ได้ไม่ยากหรอกแม่สาวผมทองเอ่ยมาในเสียงแผ่วเบาอ้อยอิงลักษณะสายตาภายนอกคู่ใดก็ตามที่กราดมาพบย่อมจะเข้าใจว่าทั้งคู่อยู่ในอารมณ์พร่ำพลอดเสน่หา เต้นรำกันจบเพลงนี้กลับไปนั่งที่โต๊ะเธอเข้าห้องน้ำอีกครั้งแล้วก็ทะลุออกหลังโรงครัวของคลับเนี่ยไปตรงบริเวณจอดรถรอปากทางเข้าด้านซ้ายรถโอเปิลสีเขียวหมายเลข12341จะจอดอยู่สวรรค์หรือไม่ก็นรกรอคอยเธออยู่ที่นั่นแล้ว จากมเหสวนหูผึ่งในทันทีนั้นหัวใจเต้นแรงใครเขากระซิบเบาที่สุดฮาร์ทหล่อนบอกสั้นๆ ฮาร์ทก็คือดวงใจและดวงใจก็คือรหัสที่ใช้แทนยาหยีหรือโจเซฟฟินที่รู้กันในระหว่างเขาและจอมจารัสตรีผู้นั้นเท่านั้นเสือกรุงถอนใจยาวขอบใจมากไอรีน ฉันไม่ชอบเปลี่ยนชื่อบ่อยนักหรอกนะ มันไม่สำคัญนักไม่ใช่เหรอทูลหัว แต่มันทำให้ปวดหัวเสียนี่กระไร ฉันควรจะเรียกเธอว่าอะไรดีอะไรก็ได้แต่อย่าหมั่นเปลี่ยนนักแล้วหล่อนก็หัวเราะจนทรวงอกที่แนบอยู่กับเขาสะเทือนเป็นระลอก ฉันเรียกเธอครั้งแรกว่าอะไรนะ ไม่โฉมงามผมทองตาสีฟ้ายักไหล่ จำไม่ได้ ถ้างั้นก็ขอเรียกใหม่อีกสักครั้งเป็นการถาวร ก็ลองเรียกสิ ยี่หวาหล่อนห่อปากลืมตาโตแล้วยื่นริมฝีปากเข้ามากระซิบข้างหูเขา ฟังคล้องกับยาหยีความหมายน่ะใกล้เคียงกันด้วยแปลว่าอะไร ยี่หวาดวงใจยาหยีที่รักยี่หวายาหยีดวงใจที่รักเหมือนกับเพลง Dear Heart ที่เราเต้นอยู่นี่มิน่าลิ้นอย่างนี้นี่เองทำไมหล่อนยิ้มตวัดหางตาค้อนนิดๆเล็บจิกที่ไหล่เขาไม่รู้ไม่บอกยี่หวา เราจะพบกันอีกไหม ถามยาหยีดูสิ จากมเหสวนกลืนน้ำลาย เพลงนั้นจบทั้งสองกลับมานั่งโต๊ะยี่หวาผู้มีผมสีทองยกแก้วขึ้นกระดกให้เขาแล้วจิบกระซิบยิ้มยิ้ม ขอให้โชคดีไม่ต้องเป็นห่วงโต๊ะเนี่ยเดี๋ยวฉันจัดการเอง จากดื่มเหล้าหมดแก้วตบหลังมือหล่อนเบาๆขอบใจมากหวังว่าคงพบกันอีก จากลุกขึ้นแล้วผลักเข้าไปทางห้องน้ำพอลับหลืบม่านกำมะหยี่ก็หยุดนิ่งอยู่กับที่ชั่วขณะหนึ่งจับตาสังเกตดูที่โต๊ะของหล่อนเงียบๆแม่สาวผมทองคงอยู่ในอาการปกติภายหลังที่เขาผละจากมาแล้วหล่อนนั่งอยู่ที่เดิมสั่งมาตินี่อีกแก้วหนึ่งอย่างนักดื่มจัด อึดใจใหญ่ต่อมาร่างสูงใหญ่ของชายอเมริกันก็ผละจากแป้นหน้าบาร์เดินถือแก้วเหล้าเดินตรงเข้ามาร่วมโต๊ะกับหล่อน จากรู้สึกเย็นวูบที่ไขสันหลังเขาจำได้ว่าบุรุษผู้นั้นคือวิลเลียมบราวน์สายลับสหรัฐผู้ซึ่งเคยเผชิญหน้าเขาครั้งหนึ่งแล้วในคราบที่เขาปลอมแปลงเป็นมนสุริยะ คนทั้งสองสนทนากันอย่างไม่ใช่คนแปลกหน้า เดี๋ยวนี้เขาต้องถามตนเองอีกครั้งว่าสวรรค์หรือนรกกันแน่ ที่รอเขาอยู่ที่รถโอเปิลสีเขียวหมายเลข12341หน้าคลับขณะนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ชอบมาพากลเสียแล้ว แม่ยี่หวาผมทองที่เขาเรียกถือรหัสของยาหยีมากระซิบบอกให้เขาออกไปเพื่อพบกับหล่อนแต่จากสายตาที่เห็นอยู่ขณะนี้ไม่มีอะไรเคลือบแคลงอีกแล้วยี่หวาก็คือมฤตยูสีชมพูของหน่วย CIA นั่นเองโดยที่นายบราวน์นั่นเป็นหัวหน้ามันเกี่ยวเนื่องโยงใยไปถึงยาหยีหรือโจเซฟฟินด้วยแสดงว่าคนเหล่านี้ย่อมพบปะรู้กันแล้วอย่างน้อยที่สุดก็ต้องรู้ว่าเขากำลังจะออกไปพบอะไรชนิดหนึ่งที่รอคอยอยู่ ถ้าไม่ใช่ยาหยีก็ไม่มีปัญหานั่นคือกับดัก 100% มาดว่าเป็นยาหยีที่รอคอยเขาอยู่เล่าก็ยังเชื่อไม่ได้แน่อีกนั่นเองว่าผู้หญิงที่เคยนอนกอดกับเขามาแล้วคนนั้นจะสลัดคราบเทพธิดายาใจสำหรับเขากลายร่างเป็นงูพิษขึ้นมาเมื่อใดและอย่างไรในสิ่งแวดล้อมของเหตุการณ์ที่ค้นพบนี้ สรรพปัญหามันเป็นปริศนาลึกลับที่ตีไม่แตกสมองของเขาอลหม่านไปหมด